อาการมันก็มีอย่างนี้นะครับที่เทอร์โบพังก็แกนคดแกนโยกอ่า ควันจะขาวเนี่ยแกนข้างในก็จะโยกเนี่ยแกนตัวนี้แหละครับมันโยกเนี่ยครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลังมันจะโยก ควันมันก็จะขาวกำลังรถก็จะไม่มีรถก็จะวิ่งไม่ออก ก็ นี่อาการของเบื้องต้นของมันนะครับถ้าสังเกตถ้าคุณขับรถใหญ่หรือรถที่มีเทอร์โบ ควันมันจะมีจะมีควันขาวไม่มีกำลังรถจะมีกำลัง ก็สังเกตได้เลยว่าถ้าไม่ถ้าไม่ใช่เครื่องกับแหวนนะครับ เทอร์โบเนี่ยถ้าควันขาวออกมา ก็อาการเบื้องต้นนะครับถ้าสังเกตดูก็ดูได้ก็นั่นนะครับ นี่คืออาการของเทอร์โบพังนะครับควันจะขาว ข้างในนี่ แกนนี้นี่นี่ จะโยกอย่างนี้ครับที่ที่มันพังนะสาเหตุนะครับ เนี่ย มีหลายสาเหตุเหมือนกัน อันนี้ควันมันจะขาวก่อนนะครับแล้วแกนใบพัดตัวนี้มันจะโยกเนี่ยใบพัดตัวนี้นะครับ ข้างในก็เหมือนกันเดี๋ยวจะให้ดู นี่ด้านหนึ่ง ด้านหนึ่งก็เป็นอย่างนี้ครับโอ้ โยกเหมือนกัน นี่ของอีกด้านหนึ่งนะครับนี่ ตัวนี้ก็จะโยกหมุนโยก โยกได้เลย ของรถเมล์ก็อยู่ตรงนี้นี่ครับตรงนี้ เนี่ยตรงนี้ผมยกออกมากันเมื่อกี้
ฮะ อะไรนะ
เห็นเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะลองสตาร์ทเครื่อง
โอ้
หรือ warm
เอาอีกแล้วเอาอีกแล
warm warm เครื่องให้ครั้บ warm เครื่องให้จะให้ดูนะครับ
ว
สาเหตุของมันเนี่ยแต่ว่าเปลี่ยนออกไปแล้วตอนเปลี่ยนไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ไม่มีเวลา ต้องทำงาน ส่องทางนี้ก็จะเห็นอยู่ครับนี่ นี่ ตรงนี้นะครับเทอร์โบเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยแล้ว
ท่อน้ำ
อืม
มันก็ไม่แน่น
แตก ควันมันจะขาวออกมาท่อเสียแต่ว่าเรายกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองสตาร์ทมันจะควันไม่ขาวไหมเมื่อกี้สตาร์ทแล้วไม่ขาว
ขาวขาวเฮ้ยเมื่อกี้ไม่ขาวเมื่อกี้ไม่ขาว
ขาวนิดนึง ฮะ
เมื่อกี้ไม่ขาว
เออ
เออเมื่อกี้ขาว
เออสตาร์ทใหม่ดูอีกทีนึง นี่ของรถเก็บนะครับ ด้านในของเครื่องก็แต่ก็ยกง่ายอยู่นะเพราะมัน มันก็ไม่ได้ลำบากขนาดนั้นเพราะว่ามันโล่งอยู่รื้อกรองอากาศออกไปฝั่งนู้นเนี่ย แล้วก็เลื้อออกไปแล้วก็ ยัดเข้าไปใหม่ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทดู สตาร์ทเครื่องแล้ว มีปัญหาอ่าใช่หรือ คอยเสียก็จะไม่มีควันละแต่ถ้าบางทีน้ำน้ำมันอยู่ในเทอร์โบเยอะก็จะมีควันออกมา ตอนนี้ควันหายหมดแล้ว มีน้ำนิดนึงไม่เป็นไร ก็ผ่านนะครับถือว่าทำสำเร็จแล้ว ลงไปลูกหนึ่งเออ ปล่อยแล้วครับ ใช้ได้ครับ หรือจะกรองอากาศออกไปเนี่ย เรียบร้อย เห็นควันนี้นิดหน่อยนั่นคือคราบน้ำมันเก่านะครับ เดี๋ยวมันก็หาย เพราะมีน้ำมันค้างอยู่น้ำมันมันค้างอยู่เดี๋ยวมันก็หายครับ เพราะว่าเราหยอดน้ำมันไปนิดนึงหล่อลื่นแกนมันด้วย เริ่มหายแล้วเริ่มหายแล้วเริ่มจางแล้วก่อน เดี๋ยวก็หายครับ หาน้ำมันเก่าโอเคนะครับคลิปนี้เทอร์โบ